วันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมดสามวัน ก็คือ วันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันที่ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น นะ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เป็นวันของพระพุทธเจ้าโดยตรง ทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าอุบัติขึ้นในโลกเมื่อวันเพ็ญเดือนหก พระองค์ก็ใช้เวลาอีกสองเดือน สองเดือนกว่าที่จะได้แสดงธรรม นะกว่าที่จะได้แสดงธรรม และวันที่แสดงธรรมนั่นก็เป็น วันเพ็ญเดือนแปด วันเพ็ญเดือนแปด ก็คือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระธรรมเกิดขึ้นครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้สองเดือนนี้จะไม่มีการแสดงธรรมเลย ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังไม่ได้อุบัติขึ้นในโลก เรื่องอุบัติขึ้นครั้งแรก วันเพ็ญเดือนแปด วันอาสาฬหบูชา นะ ขอให้พวกเราจำไว้ด้วย วันนั้นเป็นวันพระธรรม เป็นวันสำคัญมาก เป็นวันที่ธรรมะที่พระองค์แสดงธรรมในวันนั้นน่ะ เป็นการเปิดโลกหมด เป็นการที่ยืนยันให้เห็นว่า พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นจักรจักรหนึ่งที่หมุน สวนทางกับทางโลก ทางโลกไม่ได้สวนทางกับโลก แต่สวนทางกับกามกับอวิชชา ซึ่งปกปิดโลกไว้ ให้โลกอยู่กับกองทุกข์ คือตัณหานั้น จะเดินเข้าหากองทุกข์ มีทุกข์ตั้งอยู่เบื้องหน้า เมื่อรู้ว่าตรงนี้มีทุกข์ตั้งอยู่เบื้องหน้า ก็ เดินถอยหลังกลับมาเสีย อย่าเดินไปเข้าใกล้ เหมือนเราเห็นกองไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าตอนเดินเข้าไปก็ยิ่งร้อน ยิ่งเดินยิ่งร้อน ก็จำเป็นที่ต้องเดินถอยกลับมา เดินถอยกลับมา ให้ห่างจากกองไฟ ห่างไปอีกทิศทางหนึ่งนะ ทิศทางที่ไม่มีทุกข์ นั่นนั่นแหละคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระองค์แสดงเมื่อวันอาสาฬหบูชา จึงเป็นวันพระธรรม ห่างกันสองเดือน แล้วก็เข้าพรรษาไปอีกสามเดือน รวมเสร็จสับแล้ว สองเดือนกับสามเดือนมันก็คือห้าเดือนเนี่ย ตอนนี้ห่างกันห้าเดือนพอออกพรรษาเสร็จแล้วพระองค์ก็บอกให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ย ธุดงค์ไปให้ทั่วทุกทิศ หมู่บ้านไหนที่ไม่เคยไปก็ให้ไป และเวลาไปก็อย่าไปกันสองคนสามคน ให้ไปคนเดียว เพราะที่พระองค์กล่าวอย่างนี้เพราะภิกษุทุกรูปที่ออกธุดงค์นั่นนะ เป็นพระภิกษุที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นแล้ว นะเพียงพระอรหันต์ทั้งสิ้นเนี่ยท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆไปที่ไหนๆก็แสดงธรรม แสดงธรรมตามเหตุตามปัจจัยของของของ ของพระเถระแต่ละองค์แต่ละองค์ท่านชอบแบบไหนท่านก็แสดงแบบนั้น แต่ทั้งหมดแล้วรวมความกันแล้วแสดงธรรมเพื่อในการพ้นทุกข์ บางทีก็เน้นในเรื่องทานบางทีก็เน้นในเรื่องศีลบางทีเน้นเรื่องสมาธิและปัญญา บางแห่งก็เน้นเรื่องขันติอดทนแต่ทั้งหมดแล้ว ก็ มีธรรมรองอยู่เสมอ นี่คือ ปฏิปทาของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทำยังไงก็ได้ให้คนพ้นทุกข์พระองค์ก็อาศัยให้พระภิกษุต่างๆไปธุดงค์ไป ไปไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไปอีกสี่เดือนจนมาถึงวันมาฆบูชา ก็คือวันนี้นะวันมาฆบูชา เมื่อพอครบสี่เดือนรวมเสร็จสรรพแล้วเก้าเดือน นั้นตั้งแต่เริ่ม สำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อวันเพ็ญเดือนหก มาจนถึงวันเพ็ญเดือนสาม พระองค์ก็ดำริว่าเออนะ พระอรหันต์พระภิกษุเป็นไงบ้างดำรินึกถึงพระภิกษุ ไอ้ความดำริของพุทธองค์เนี่ย ไปถึงพระภิกษุต่างๆทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เมื่อไปถึงแต่มันถึงมากกว่านั้นนะนะแต่ พิเศษเฉพาะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนี่พอได้รับถึงการดำริถึงของพระองค์แล้ว ก็เกิดความมหัศจรรย์ว่าต้องไปหาพระองค์แล้วล่ะ ก็รวมเสร็จสรรพแล้ว มาทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป นี่คือวันมาฆบูชาเนี่ย นี่เราได้สามอย่างแล้วภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ซึ่งได้บวช กับพระพุทธเจ้าทุกคน แล้วเป็นพระอรหันต์หมดทั้งสิ้น วันนั้นเป็นวันจตุรงคสันนิบาตเกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว